ตอนนี้ไป พึ่งพากันตั้งใจ สำรวมใจของตนให้ดี อย่าปล่อยใจไปทางอื่น เพราะใจนี่ เป็นการรักษาได้ยากเหลือเกิน ขอให้พากันภาคเพียรพยายาม รักษาใจดวงนี้ ให้มันได้ การปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี้ ความมุ่งหมายก็เพื่อ ให้รักษาใจดวงนี้แหละ ให้มันตั้งมั่น อยู่ในบุญในกุศล อย่าให้มันไปตั้งมั่นอยู่ในบาปอกุศล เพราะว่าบุญกุศลกับบาปกรรมนี่มันเป็น คู่ศัตรูกันมา ตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยทีเดียว ถ้าหากว่า ตนเอง ไม่ฝึก ตัวเองให้ตั้งมั่นอยู่ใน บุญในคุณแล้ว บาปอกุศลมันก็ จะมีอำนาจเหนือจิตใจนี้ มันเป็นคู่แข่งกันมาแต่ไหนแต่ไร แต่ว่ามีใจ เป็นประมุขประธาน ของบุญและบาป สุดแล้วแต่ใจน้อมไปทางไหน เมื่อใจน้อมไปทางบาป บาปมันก็มีกำลัง ขึ้นในใจ ถ้าใจน้อมไปทางบุญกุศล บุญกุศลก็มีกำลังขึ้นในใจ ก็มันเป็นอย่างนั้น จิตของปุถุชน ผู้ยังไม่ได้บรรลุถึงโลกุตตรธรรมเนี่ย รวมความเลี้ยวแล้วว่า มันมีทั้งบุญทั้งบาป ติดตามมา ตั้งแต่อเนกชาตินู่น เหตุฉะนั้นแหละ การเกิดมามีขันธ์ห้าอันนี้ มันจึง ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนได้ เนื่องจากว่า คนเรานั้นทำทั้งบุญทั้งบาป พร้อมกันมา บางคนก็ทำบุญมากกว่าบาป บางคนก็ทำบาปมากกว่าบุญ ผู้ใดทำบาปมากกว่าบุญ บาปนั้นมันก็มา ตกแต่ง อวัยวะร่างกายนี้ให้ไม่สมบูรณ์ ก็ต้องวิบัติ ต้องทนทุกข์ทรมาน ใครละทนทุกข์ทรมานนะ ก็จิตดวงนี้แหละ เป็นผู้ทนทุกข์ทรมาน อันร่างกายนี้มันไม่ว่าอะไรอ่ะ มันถึงมันจะวิบัติแปรปรวนไป มันก็แปรไปตามเรื่องของมัน แต่มันไม่ไม่รับรู้ความแปรปรวนของตัวเอง จิตต่างหากเป็นผู้รับรู้ เนี่ยจึงเป็นปัญหาที่ควรคิด การเกิดมามีชีวิต ชีวาในโลกอันเนี้ย เมื่อหากว่าคิดไม่ถึงต้นตอของมันแล้ว มันก็ไม่รู้จักทางแก้ไข เรื่องมันนะ ถ้าเราคิดเข้าไปแล้วไปถึงต้นตอมันจริงจังแล้วมันก็ รู้จักทางแก้ไขแล้ววันนี้นะ โดย น้อมเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเป็นบรรทัดฐาน ในการที่จิตมัน จะตกไปในทางอกุศลนั่นก็เพราะว่า ไม่ได้ฝึกให้มันสงบนี่ ข้อสำคัญมันนะ เมื่อมันไม่สงบแล้วมันก็ไม่มีกำลังเข้มแข็งจิตนี้นะ อ่อนแอ เมื่อมันอ่อนแอแล้วอะไรกระทบเข้ามาน้อยหนึ่งมันก็หวั่นไหวไปตาม ไปอย่างนั้น เอาเรื่องดีมา ถึงเข้าก็ยินดีไปตาม เรื่องชั่วมาถึงเข้าก็ยินร้าย ไปตามโกรธไปตาม แสดงความไม่พอใจขึ้นมาทันที อันนี้แหละจิตใจที่ไม่มีกำลังเข้มแข็ง อยู่ด้วยบุญด้วยกุศลนะ มันย่อมอ่อนไหวไปตามอารมณ์อันชั่วร้าย อ่อนไหวไปตามอำนาจของกิเลส ดังนั้นแหละ โดยเหตุผลแล้ว เราจึงควรฝึกจิตใจอันนี้ ให้สงบตามหลักวิชา ธรรมะในพุทธศาสนานี้ การที่จิตนี้จะมีกำลังเข้มแข็งได้ก็เพราะทำให้มันสงบลง ถ้าปล่อยให้มันคิดอะไรต่ออะไรเรื่อยเปื่อยไป มันได้ความเสียใจบ้างดีใจบ้างนี่มันก็ อ่อนแอเลย ตั้งมั่นอยู่ไม่ได้ เป็นอย่างนั้น ดังนั้นพอ มีอะไรกระทบกระทั่งเข้ามามันจึงตื่นเต้นหวั่นไหว ไปตาม หาความสงบสุขไม่ได้เลย ทำยังไงล่ะมันจึงจะสงบได้ อันนี้ เป็นปัญหา ที่เราจะต้องคิด ถ้าไม่คิดก่อนมันก็ไม่เห็นลู่ทาง ให้เข้าใจ เพราะว่าจิตที่มันฟุ้งซ่านเลื่อนลอย มันมีหลายเรื่องที่ให้จิตฟุ้งจิตฟุ้งซ่านนั่นนะ บางที มันผิดหวัง ในสิ่งที่ตนต้องการปรารถนาอย่างใดอย่างหนึ่ง อ้าวมันก็วิตกวิจารอยู่นั่นแหละ คับแค้นแน่นใจ อย่างนี้นะ วิธีแก้ มันก็พิจารณาลงไปว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของไม่เที่ยง เมื่อมันไม่เที่ยงแล้วทำอะไรจะให้มันได้สมหวังทั้งหมด มันจะได้มาแต่ที่ไหน อย่างนี้แหละ ถ้าหากว่า มันเที่ยงแล้ว มันก็จะไม่ผิดหวัง เกิดมาในโลกอันนี้นะ มีอะไรได้มาแล้วมันก็ไม่เสื่อมไม่เสียไป มันก็เป็นอันว่าสมหวัง อัตภาพร่างกายนี้มันก็อยู่ยั่งยืนนาน ตลอดกาลไป อันถ้าอย่างนี้นี่มันก็ได้ชื่อว่าเป็นนิพพานในมนุษย์นี่แหละ อันนี้พระศาสดาทรงตรัสว่านิพพานไม่ได้อยู่ในมนุษย์นี้ นั่นแหละ สวรรค์ก็ไม่มี พรหมโลกนั่นก็ไม่มีพระนิพพานนะ ดินฟ้าอากาศ พระอาทิตย์พระจันทร์ก็ไม่ใช่ทั้งนั้นเลย นั่นแหละ ให้พึงพากันสันนิษฐานดูให้ดี เพราะว่าที่ไหนที่มัน มีเกิดขึ้นแล้วมีดับไปอยู่อย่างนั้นไม่ใช่นิพพานทั้งหมดเลย นิพพานแปลว่าดับ ดับอะไรดับทุกข์ นี่ ดับทุกข์ทางใจ ทีนี้ ในเมื่อจิตนี่ไปอาศัยอยู่ในที่ไหน สถานที่นั่นยังหวั่นไหว ไปมาอยู่อย่างเนี้ย มันก็เป็นทุกข์แหละ เหมือนอย่างจิตมาอาศัยอยู่ในอัตภาพร่างกายอันนี้ ใน ปัจจุบันเนี่ยลองสังเกตดูสิ มันเป็นทุกข์ไหม นั่นเนี่ย คนที่ไม่ช่างสังเกตแล้วมันก็จะไม่รู้ ไม่รู้ว่าตนเป็นทุกข์เดือดร้อนยังไงอ่ะ หรือว่าเป็นทุกข์เดือดร้อนอยู่ก็ ก็ดิ้นรนไปเฉยๆอย่างนั้นแหละ ไม่ได้คิดเลยว่าเราเป็นทุกข์ เพราะอะไร ไม่ได้ทบทวนมาเลย ไม่ได้ทวนกระแสจิตเข้ามา ในปัจจุบันนี้ เป็นทุกข์ก็ทุกข์ทนทรมานไปอย่างนั้นแหละ ไม่รู้จักทางออกจากทุกข์ คนไม่ทวนกระแสจิตเข้ามา มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นการ ทำใจให้สงบระงับเป็นสมาธิภาวนานี่ มันก็ได้แก่การทวนกระแสจิตเข้ามาในปัจจุบันนี้ ไม่ปล่อยให้จิตคิดซ่านออกไปข้างนอก โดยส่วนเดียว นั่นแหละมันถึงมันมันจึงจะสงบลงได้แล้วก็ จึงจะรู้ความจริงของชีวิตได้ ว่า ความจริงของชีวิตนี่ หมายถึงดวงจิตนี่ เรามาอาศัยอยู่ในของไม่เที่ยง อัตภาพร่างกายอันนี้แหละมันไม่เที่ยง จะไม่ให้มันเป็นทุกข์อย่างไรเล่านี่ แล้วเมื่อร่างกายนี้ไม่เที่ยงแล้ว สิ่งที่แวดล้อมอยู่ในร่างกายอันนี้มันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันนะ ลองสังเกตดูให้ดี เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว ทำไมเราจึงมาหมกมุ่นกันอยู่ จึงทำความพอใจอยู่ กับโลกสันนิบาตอันนี้ อันนี้ มันก็เนื่องมาแต่ อวิชชาความไม่รู้นั่นแหละมันหุ้มห่อจิตใจ ทำให้ เกิดความเข้าใจผิดไป นึกว่าโลกอันนี้น่าอยู่น่าอาศัย เพราะว่าสิ่งล่อใจที่ให้เกิดความ สุขความสบายชั่วคราวนี่มันมีอยู่เหมือนกัน เมื่อมันไม่รู้ สิ่ง ล่อหลอกจิตใจ ให้หลงให้ติดดังกล่าวมานี้มันจึงได้ หลงติดอยู่ในโลกอันนี้ ทั้งที่รู้ว่ามันไม่เที่ยงอยู่ แต่ มันหากไม่ได้ทบทวน เข้ามาในปัจจุบันนี้ไม่พิจารณาดู มันจึงไม่เห็นลู่ทาง จึงไม่เบื่อไม่หน่าย ผู้ใดที่จะเกิดความเบื่อหน่ายในสังขารนี้ ได้ก็เพราะว่ามันทวนกระแสจิตเข้ามาในปัจจุบันนี้ มาสงบนิ่งอยู่ในนี้ ทีนี้ร่างกายอันนี้มันแปรปรวนมันก็กระทบกระทั่งกับจิตนี้จิตก็รู้แบบนี้นะ ก็รู้ว่าแหมมันทุกข์จริงอาศัยอยู่ในร่างกายเพราะมันไม่เที่ยง มันกระทบกระทั่งกับจิตนี่อยู่อย่างนี้แล้ว ร่างกายส่วนไหนมันวิบัติ อย่างนี้นะ จิตนี่ก็ไป รับรู้หมดเลย เจ็บหลังปวดเอว เอา จิตนี่ก็รับรู้ว่าเจ็บหลังปวดเอว ปวดแข้งปวดขา จิตก็ไปตามรู้ว่ามันปวดแข้งปวดขา อย่างนี้แหละ ปวดท้องปวดไส้ก็ไปตามรู้ว่าปวดท้องปวดไส้ หมายความว่าเจ็บตรงไหนวิบัติตรงไหนจิตนี่ไปรับรู้เอาหมดเลย เพราะฉะนั้นมันจึงทนได้ยากลำบาก จึงได้กระวนกระวายในจิตนี้นะ บัดนี้ เมื่ออัตภาพร่างกายนี่ยัง ปรากฏอยู่ ตราบใดนี่นะความแปรปรวนของร่างกายก็มีอยู่ตราบนั้น เมื่อความแปรปรวนของร่างกายมีอยู่อย่าง ตราบใดจิตนี่ก็ย่อม ได้รับรู้และก็ย่อมหวั่นไหวไปตาม ความแปรปรวนของร่างกายนี้อยู่อย่างนั้นแหละ นั่นแหละที่ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ชาติปิทุกขา ชาติความเกิดเป็นทุกข์ ก็เพราะว่าอวัยวะร่างกายนี้มันไม่เที่ยงนะมันถึงเป็นทุกข์ มันถึงแปรปรวนมันถึงทนได้ยาก ทนอยู่ไม่ได้ พระศาสดาทรงสอนให้ ฝึกจิตใจนี้ให้สงบให้ตั้งมั่นลงไป ด้วยดีแล้ว ให้ใช้ปัญญาสอนจิตใจให้รู้เท่าตามเป็นจริง นี่แหละมันถึงจะ เป็นทางออกจากทุกข์ได้ เพราะว่าทุกข์นี่มันเป็นผลแห่งกรรมดีกรรมชั่วที่ทำมาแต่ก่อน มันมาตกแต่งให้ ดังนั้นบุคคลจะไปละ ทุกข์อันนี้มันละไม่ได้ ละได้แต่เหตุแห่งทุกข์เท่านั้นเอง ดังนั้นเมื่อเห็นทุกข์แล้วก็ต้องสาวหาเหตุของมัน เหตุมันมายังไงอ่ะ เมื่อเราสาวไปมันก็รู้ได้นะ เหตุของมันก็เพราะเหตุ ว่าจิตใจมันยึดมั่น ถือมั่นอยู่ในบุญในบาปดังกล่าวมาแล้วนั่นแหละ เมื่อจิตใจมันสะสมทั้งบุญทั้งบาปมา บุญและบาปนั้นมันก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย พาดวงจิตอันนี้ไปเกิดในภพน้อยภพใหญ่ พาดวงจิตนี้ไป ปฏิสนธิอยู่ในท้องของมารดา อาศัยธาตุของมารดาบิดาผสมผสานกันเข้า แล้วมีกรรมดีกรรมชั่วที่จิตใจทำนี่แหละ ไปตกแต่งอวัยวะน้อยใหญ่ทั้งหลายให้ อยู่ในท้องของมารดานู่น เมื่อ กรรมดีตกแต่งให้ก็ยังชั่วหน่อย อวัยวะร่างกายนี่มันก็สมบูรณ์ ทุกส่วนแล้วก็ไม่ค่อยมีโรคภัยเบียดเบียน ขึ้นชื่อว่าบุญ ตกแต่งให้แล้วมันง่ายทุกอย่าง แม้นอนอยู่ในครรภ์ของมารดาก็ไม่เดือดร้อนเท่าไร มารดาก็มีสุขภาพอนามัยดี ธรรมดาว่าคนมีบุญนะเป็นอย่างนั้น ทีนี้เมื่อเวลาคลอดออกมาก็คลอดง่าย เหมือนอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละ พระองค์ประสูติ พระมารดาก็ประทับยืน นี่ อย่างนั้นนะ แล้วในตำรายังกล่าวว่า มีพวก เทวดานั่นลงมามารับ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นั่นนะ มา คอยรองรับ พระรูปพระกายของพระองค์ไม่ให้ตกลงไปถึงพื้นดินนะ พอ พ้นจากท้องออกมาอย่างนี้ เทวดาก็รับเอาทันทีเลย แล้วก็มี ท่อน้ำร้อนน้ำเย็นลงมาโสดสงพระองค์ ทำให้พระวรากายนั้นสะอาดสะอ้านดี พระมารดาก็ไม่ได้ลำบาก อะไรเลย ทุกสิ่งทุกอย่างเรียกว่าเป็นไปอย่างเรียบร้อย นี่แหละอาศัยบุญญานุภาพ ของพระองค์ท่านที่ได้ทรงบำเพ็ญมา ในอเนกชาติ มันมาตกแต่งให้ บัดนี้ คน ทั่วๆไปก็เหมือนกันแหละ คนผู้มีบุญวาสนาผู้ได้สั่งสม บุญกุศลมามากผู้ได้ให้ทานผู้ได้รักษาศีลมาให้บริสุทธิ์ ผู้ได้ฟังธรรม ผู้ได้ประพฤติตนอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้มีคุณงามความดีอันสูงกว่าตน หมู่นี้นะ ผู้ไม่เบียดเบียนใคร ในชาติก่อนนู่น ไม่ทำใครเป็นทุกข์เดือดร้อนนะ ทำมาหาเลี้ยงชีพโดยทางสุจริต ไม่ไป ทำลายล้างผลาญชีวิตของบุคคลอื่นและสัตว์อื่น มาเลี้ยงอัตภาพของตนเอง มีความอารีอารอบเอื้อเฟื้อเกื้อกูล แก่เพื่อนมนุษย์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน อนุภาพแห่งบุญกุศลนั่นแหละ ตามมา ปฏิสนธิในท้องของมารดาก็สะดวกสบาย คล้ายคลึงกับพระโพธิสัตว์นั่นแหละแต่ว่าจะให้ยอดเยี่ยม เหมือนอย่างพระโพธิสัตว์นั่นไม่แล้ว เพราะว่าการสั่งสมบุญกุศลมันคนละชั้นกันนะ พระโพธิสัตว์ท่านสร้างบุญกุศล อย่าง อุกฤษมาก เช่นให้ทานอย่างนี้ คนธรรมดาสามัญ จะให้ทานลูกกระตานี่ไม่ได้เลย เนี่ยแต่พระโพธิสัตว์นั้น เมื่อผู้มีผู้มาขอลูกตาพระองค์ก็สละให้เลย อย่างนี้แหละ อวัยวะน้อยใหญ่ทั้งหลายนี่ใครขอให้หมดเลย นี่คนธรรมดาสามัญนั้นสละไม่ได้ถึงขนาดนั้น ลูกก็ให้ทานได้เมียก็ให้ทานได้ อย่างนี้เราคิดดูจะไม่ให้พระองค์เป็นผู้ประเสริฐยังไงเล่า ศีล พระองค์ก็รักษาให้บริสุทธิ์ ไม่ยอมล่วงศีล แม้ว่า ใครจะมาบังคับให้ทำลายศีลพระองค์จะไม่ยอมเลย ใครจะฆ่าก็ฆ่าไป อันอย่างนี้พระองค์เจ้าได้ทรงบำเพ็ญมาแล้วในวัฏฏะสงสารนี้ แล้วพระองค์ก็ไม่ได้เป็นมิจฉาทิฏฐิ ไปตลอดชาติ บางชาติก็หลงอยู่หรอกแต่ว่าหลงไม่นาน เมื่อมีผู้มาชักจูงเข้าไปแล้วก็ รู้ตัวได้ พอรู้ตัวได้แล้วพระองค์ก็ กลับประพฤติดีประพฤติชอบ ในพระธรรมวินัย เช่น อย่างในครั้งที่ พระองค์บังเกิดขึ้นใน ศาสนา ของพระพุทธเจ้ากัสสปะนั้น ชื่อว่า ธรรมปาระ เกิดในตระกูลมิจฉาทิฏฐิ มารดาบิดาเป็นผู้นับถือ ศาสนาพราหมณ์ อันนี้ <coughs> พระองค์ก็เลยได้รับแนะนำสั่งสอนไป ในลัทธิศาสนาพราหมณ์นั้น แต่ว่า บุญของพระองค์น่ะมีอยู่อย่างว่านั่นนะ ก็ไปได้ คนผู้นับถือพุทธศาสนาอย่างสูงส่งเป็นมิตรเป็นสหาย เรียกว่าคติการะอุบาสก นั่นอุบาสกคนนี้ ได้ฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วสำเร็จอนาคามีผล แต่ไม่ได้ออกบวช เพราะว่าเลี้ยงแม่ตาบอด แต่บังเอิญก็ไปได้ ธรรมปาละนั้นเป็นสหาย บัดนี้คติการะอุบาสกนี่ก็ พยายามชักชวน ธรรมปาละนี่ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ก็ไม่ยอมไปทีแรก ไม่เชื่อ ก็ยังกล่าวจ้วงจาบไปอีกว่า เฮ้ยสมณะศีรษะโล้น จะมีดีอะไรอ่ะ ไปบิณฑบาตมาฉันแล้วก็นอน สบาย ไม่เห็นทำอะไร อย่างนี้แหละ แต่คติกาละอุบาสกนี้ก็ไม่ยอม พยายามอยู่นั่นแหละ วันหนึ่งไปอาบน้ำด้วยกัน อาบน้ำไปมาก็คติกาละนี้ไปจับผมเปีย ของธรรมปาละ ชวนไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ผมเปียนี่เขาถือว่าเป็นของสูง ใครไปจับไม่ได้ แต่ธรรมปาละนี่คิด แม่คติกาละนี่ ลงมาจับผมเปียเราแล้วอย่างนี้นี่ ไอการที่ท่านชักชวนเราไปเฝ้าพระเจ้านี่นะว่าสำคัญนะ เอาละถ้างั้นเราจะไปด้วย ตกลงไปด้วยกัน พอไปเฝ้าพระเจ้าพระองค์แนะนำสั่งสอนเข้าไป เลยเกิดศรัทธาเลื่อมใสออกบวชเลย นั่นเนี่ย เรียนธรรมเรียนวินัย ประพฤติตั้งมั่นอยู่ในสิกขาบทวินัยน้อยใหญ่ ไม่ทำบาปตลอดชีวิต นั่นแหละ ในชาตินั้นนะเป็นอันว่าพระองค์ได้ บำเพ็ญเนกขัมมะบารมีให้แก่กล้า นั่นแหละจึงเป็นปัจจัยอันใหญ่หลวง นำให้พระองค์ได้ อุบัติบังเกิดขึ้นมาในยุคนี้ แม้จะสมบูรณ์ด้วยโภคสมบัติ ลาภยศสรรเสริญมากมายเท่าไร พระองค์ก็ไม่หลงไหลติดอยู่ในกามสุขสมบัติอันนั้น ก็เพราะอานิสงส์แห่งเนกขัมมะบารมีนี่แหละ มากระตุ้นพระทัยอยู่เสมอ อานิสงส์การออกบวชหมายความว่าอย่างนั้นแหละ จึงเป็นเหตุให้พระองค์ได้สละราชสมบัติออกบวชไป เพื่อแสวงหา ทางตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณ และจะได้ช่วยสัตว์โลกทั้งหลาย ให้พ้นทุกข์ไปตามด้วย เมื่อ เมื่อพระองค์ ออกบวช แสวงหาทางตรัสรู้ไป ก่อนที่พระองค์เจ้าจะได้ตรัสรู้ พระองค์ก็เจริญอานาปานสตินี่ ตั้งสติกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออก แล้วก็สามารถบรรลุ ฌานที่หนึ่งฌานที่สอง ฌานที่สามไปโดยลำดับ โดยลำดับ จนตลอดถึงฌานที่สี่ เมื่อบรรลุถึงฌานที่สี่แล้วก็เจริญวิปัสสนาต่อ โดยยกเอาขันธ์ห้านี้ขึ้นพิจารณา ให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา นี่ ตามสภาพความจริง เมื่อเห็นขันธ์ห้านี้ว่าไม่ใช่ตัวตนเราเขาเป็นของไม่เที่ยง ไม่ควรยึดควรถือ พระองค์ก็จะปล่อยวางขันธ์ห้านี้ลง จิตก็รวมลงไปแบบนี้ก็ได้ตรัสรู้บุพเพนิวาสานุสติญาณ นั่นแหละ ในปฐมยาม เมื่อ ระลึกชาติหนหลังได้ สิ้นสงสัยในชาติความเกิดของพระองค์แล้ว ก็ทรงพิจารณาเจริญวิปัสสนาต่อไปอีก ถึงเที่ยงคืนก็ได้ ตรัสรู้จุตูปปาตญาณ ทรงพระปรีชาอย่างรู้ความเกิดความตายของสัตว์ทั้งหลาย ว่าสัตว์ทั้งหลายจะเป็นสุขเป็นทุกข์จะเที่ยวเกิดเที่ยวตายอยู่ในโลกนี้ ก็เพราะว่ามันทำกรรมดีกรรมชั่ว ใส่ตัวเองแล้วก็ยึดเอากรรมดีกรรมชั่วนั้นไว้ ไม่ยอมละกรรมชั่ว ไม่ยอมทำกรรมดีฝ่ายเดียว พูดง่ายๆว่าบาปก็ยึดถือเอาไว้บุญก็ยึดถือเอาไว้ บัดนี้บุญบาปนี่เนี่ยพาให้ท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายไปในสงสาร อันนี้ผู้ใด พระองค์เจ้าพิจารณาเห็นว่าผู้ใดเพียรละบาป ให้หมดไปจากกิจสันดานแล้ว ตั้งใจบำเพ็ญแต่บุญกุศลไป บุญกุศลนั้นมันก็พลันเต็มได้เลยบัดนี้เพราะมันไม่มีบาปมาแย่ง นั่นแหละพระองค์ก็เช่นเดียวกันน่ะพระองค์ก็เพียรละบาปไปจนหมดสิ้น แล้วทรงสั่งสมบุญกุศล จนว่าเต็มบริบูรณ์จึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ผู้ที่เป็นสาวกของพระองค์ สำเร็จตามพระองค์ได้ก็เพราะว่าท่านเหล่านั้นก็ละบาปไปหมด และการจบลงจึงมีผู้บรรลุมรรคผลธรรมวิเศษตาม พระองค์ไปมากมายฮะ นี่สรุปใจความลงแล้วว่า บุคคลจะพ้นทุกข์ได้นั้น ก็เพราะมาพยายาม ภาวนาทำใจให้สงบทวนกระแสจิตเข้ามาในปัจจุบัน ตาไม่ใช่เราไม่ใช่เขาไม่ใช่ตัวตนอะไร เมื่อมันมาเห็นแจ้งนี่มันก็ตื่นตัว รู้ว่าตนนั้นมาหลงอาศัยอยู่ในของไม่เที่ยง มาอาศัยอยู่ในสิ่งที่บังคับไม่ได้ไม่เป็นไปตามใจหวัง เมื่อมันรู้อย่างนี้มันก็ปล่อยวางนะ นี่แหละ ไม่ยึดไม่ถือไม่สำคัญว่าเป็นตัวเป็นตน ก็เป็นอันว่า รู้จักต้นเหตุแห่งทุกข์คืออุปาทานความยึดถือ เมื่อละความยึดถือนี้ได้ ทุกข์ทางใจมันก็ดับไปหมดเลย เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อทราบความจริงอย่างนี้แล้วพึ่งพากันตั้งใจ บำเพ็ญทางจิตใจนี้ ให้เป็นไป ดังแสดงมา